สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ก็เนี่ย ตี 4:45 ตื่นนอนนะก็ มาจองทุนเหมือนเดิมนะแต่วันนี้ผมมีกล้องตัวนี้มาด้วยเนี่ย สำหรับดูอาการทุ่นนะครับตอนเช้ามันก็กินนะกินแต่เช้าเลยเหมือนกันก็ผมก็เพิ่งตั้งกล้องตั้งอะไรเสร็จลมเบาด้วยเช้านี้ก็พยายามจะหาผลงานให้ดูนะ โอเคตามชมครับ มาดูนะครับอาการทุ่นเช้าๆนะว่าอาการปลาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ลงเหยื่อเม็ดแรกเลยนะครับแต่ปกติที่ผมเคยตกหลายๆวันนะครับ ก็มันกินเลยนะครับตอนเช้านะ วันนี้เรามีนะครับ กล้องช่วยดูนะแต่อาจจะแบบ ทุ่นอาจจะไหลหน่อยเพราะว่าเรือเราขยับนะครับ ปลายกครับปลานี้แน่นอนนะตัวนี้ นะยกผมว่ามันคาบอาการเนี้ย ปลามันอาการดีแต่เช้าเลยนะพอเหยื่อลงแล้ว มีอาการแต่เช้าครับ น่าจะกินเหยื่อได้อาการนี้ ผมเน้นอาการตอกนะครับ แต่ถ้าถอนก็คือถอนสุดดอกเลยนะครับ ถอน2รอบแล้วน่าจะคาบนะอาการนี้ ผมว่าจะคาบเหยื่อนะครับจะคาบเหยื่อจริงด้วยครับ ปลามันคาบเหยื่อนะครับ คืออาการนี้คือแบบกินเต็มปากนะครับ จริงๆด้วยครับเนี่ย คือมันคาบเหยื่อ 2-3 รอบแล้วเนี่ย ปลากินแต่เช้าเลยนะ ตี 4:55 นาทีนะตั้ง5 นาทีเองนะ ตี 4:50 นะ ปลากินแล้วนะนี่ถือว่ากินเลยนะเพราะว่ามันกินคาบเต็มปากเลยเนี่ย ลงไปนี่คือคาบทุ่นลอยขึ้นมาเลย เนี่ยมาแล้วแต้มแรกแต่เช้าเลย โอเคก็ตัวนี้มันกินทุ่นแบบ ตึกๆถอนตึกๆถอนเลยนะผมก็3 รอบผมถึงสับ ดูอาการนี้ผมว่าปลากินนั่นแหละจริงๆด้วย นะ กำลังเซตกล้องพอดีนะปลากินยกทุ่นมาเลยนะ <laughs> กำลังเซตอุปกรณ์นะแต่ปลาแม่งยกลอยนะ อาการนี้กินเต็มปากนะคือปลามันกินเหยื่อนะแล้วก็ ถอนทุ่นไปเลยนะทุ่นถอนไปเลยนะ ก็เช้าๆนะ ไซส์ก็ยังสวยอยู่นะ เหยียบไซส์สวยนะตัวนี้ปล่อยบ่อครับนะเริ่มเอาไปปล่อยบ่อวันนี้เราจะกลับบ้านกันครับ ปลาเข้ากินครับปลาเข้ากินครับถอนแล้วถอนแล้ว นี่ไงโอ้โหคาบลอยอีกแล้ว นะเหยื่ออร่อยอร่อย คาบลอยครับมาถึงก็คาบลอยเลยนะ โอ้โหเบ็ดแม่งเข้าไปในเลย กินดุเกินนะ ตัวเล็กๆนี่กินดุมาก อีกหนึ่งตัวครับ มีปลากินมีปลากิน เอา <laughs> กินแล้วแม่งนอนเลยนะกินแล้วนอนเลยนะ เรียบร้อย <laughs> กินแล้วนอนเลยนะคืออาการมันกินไปแล้วทีนึงผมก็ รอมันกินทีอ้าวกลายเป็นว่านอนไปเลยนะกินแล้วก็ นิ่งไปเลย โอ้รุ่นเดียวกันหมดเลยนะ3ตัวนะครับ กำลังสวยนะรุ่นแบบ ประมาณเนี้ยเนี่ยมันใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วประมาณ3ขีดนะตัวนี้